สวัสดีครับคุณชวลิต ผมนายรพีวิชญ์ คว้าพงศไพทูรย์ ศึกษาอยู่ชั้นม.5/4 เลขที่ 9 วันนี้ผมจะมานำเสนอประกอบอินโฟกราฟิกเรื่องประเภทของศาสนา ประเภทของศาสนานั้น บนโลกนี้มีหลายหัวข้อมากครับ แต่ในวันนี้ที่ผมได้ศึกษามานั้น มีอยู่ทั้งหมด 2 หัวข้อใหญ่ๆครับ ข้อที่ 1 คือ ศาสนาประเภทเทวนิยม ศาสนาประเภทเทวนิยมนั้น เชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้สูงสุด และเป็นผู้ควบคุมและสร้างโลกและจักรวาลทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ ซึ่งประเภทของเทวนิยมนะครับ แบ่งออกเป็น 2 หัวข้อครับ หัวข้อย่อยข้อที่ 1 คือ เอกเทวนิยม เอกเทวนิยมนั้น เชื่อว่าศาสนามีพระเจ้าครับ เชื่อว่าศาสนาเป็นมีพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกครับ มีสูงสุดอยู่แค่องค์เดียวครับ เป็นผู้ควบคุมทุกสรรพสิ่งและผู้สร้างจักรวาลครับ ศาสนาที่เป็นประเภทของเอกเทวนิยมครับ ก็คือศาสนายิว ศาสนายูดาย ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนาซิกข์ และศาสนาโซโรอัสเตอร์ครับ ประเภทที่ 2 พหุเทวนิยม พหุเทวนิยมนั้น คือศาสนาที่มีความเชื่อว่าไม่มีพระเจ้า เชื่อในกฎของธรรมชาติ กาลเวลา และการกระทำของมนุษย์ ศาสนาที่เป็นประเภทของพหุเทวนิยม คือ ศาสนาเซน และศาสนาพุทธ ข้อที่ 2 ใหญ่คือ ประเภทของอาเทวนิยม ประเภทของอาเทวนิยมครับ คือ ศาสนาที่ไม่เชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกและสรรพสิ่ง ไม่เชื่อว่าพระเจ้าคอยบันดาลให้คนเจริญหรือเสื่อม แต่เชื่อว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตามปัจจัยและความเชื่อการกระทำของมนุษย์ และการกระทำของพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง ศาสนานี้ได้แก่ศาสนาพุทธและศาสนาเซน ซึ่งประเภทของอเทวนิยมนั้น ได้มีความคล้ายกับพหุเทวนิยมครับ ซึ่งที่ผมได้ศึกษามานั้น เป็นแค่ส่วนย่อยครับ ก่อนครับ